มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ช่องลุงมานีนะครับ มาแนะนำวิธีการเอาชนะ ด่านหอคอยด่านที่ หกสิบเก้า ใช่ไหมครับ โดยการใช้ Ranger ตามนี้ที่เห็นกันเลยนะครับ ก็เป็นสายว่องไวทั้งหมด อันนี้ชนะแบบชนะโดยใช้สายว่องไวทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ ก็มาบอกกันว่าจัดตัวประมาณนี้ ใส่เกียร์ประมาณนี้นะฮะจัดตัวประมาณนี้ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับ ในจังหวะที่ชนะน่ะกรงมันอยู่เยอะทางด้านล่าง แล้วก็ด้านบนมีกรงกรงเดียวนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสิบกรงเนี่ยกรงอยู่ด้านล่างทั้งหมดก็คือ กี่กรงนะต้าแปดเหรอเก้ากรงเลยนะครับ เออ อยู่ด้านล่างเนี่ยคือเก้ากรงด้านบนนี่คือกรงเดียวตรงกลางไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบทะลวงกรงก่อนนะครับ แล้วก็ไปลุ้นเอาไอ้กรงบนนะครับ แล้วก็ต้องป้องกันตัวศัตรูที่จะวิ่งเข้ามานะครับถ้าทำให้เราแพ้ได้ ก็เข้าไปดูที่ stage กันนะฮะ stage หอคอย ไร้ขีดจำกัด หรือว่าหอคอยอนันต์นี่นะครับ ด่านหกสิบเก้าเอ๊ะด่านหกสิบเก้านี่ใช่ไหมต้า
ด่านห้าสิบเก้า
อ๋อด่านห้าสิบเก้าโอเค ขออภัยนะครับอ่านึกว่าด่านหกสิบเก้าด่านห้าสิบเก้านะครับ ที่ว่ายากๆที่ลุงเคยทำคลิปไปว่า ด่านห้าสิบเก้ายากเกินนี่นะครับ ก็ลูกชายลุงก็ไปพิชิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือด่านหกสิบเก้านะครับ ด่านหกสิบเก้านี่ก็คือสายว่องไวเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้กบ hyper เหมือนกัน แต่อันนี้ยากกว่านะครับนะอันนี้นะฮะอ่ะก็ขออภัยที่พูดผิดในช่วงแรกนะครับ เป็นด่านห้าสิบเก้านะครับ ยืนยันว่าด่านห้าสิบเก้านะครับ ชนะแล้วนะครับนี่นะฮะโอเคนี่นะครับ ขอแคปไว้นิดนึงนะครับ จัดทีมเฉพาะสายว่องไวนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ จัดตัวประมาณนี้นะครับ ไม่มีภาพให้เล่นเนื่องจากตอนที่ลูกชายเล่นน่ะ ลูกชายก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็เลยไม่มีให้เห็นนะครับ ก็เห็นแค่การจัดทีมเท่านั้น ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ